เสียงนี้ที่ดัง พี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า
สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามกันนะคะ ค่ำคืนหนึ่งที่ทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัย ลานกว้างที่ปกติอาจจะเงียบๆ กลับเต็มไปด้วยผู้คนจนแบบแทบไม่มีที่ยืนเลย ภาพที่เราเห็นจากคืนนั้นมันน่าทึ่งมากค่ะ ไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตใหญ่ แต่เหมือนเป็นวันที่คนทั้งเมืองนัดกันออกมาใช้ชีวิตร่วมกัน แต่คำถามที่น่าสนใจกว่านั้นคือ อะไรที่ดึงดูดคนหลายหมื่นให้ออกมาอยู่ตรงนั้นกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวศิลปินที่ชื่อต้นข้าวสุปริยา เราจะมาดูกันว่า คืนนั้นมันเป็นแค่การแสดงที่ประสบความสำเร็จ หรือมันเป็นภาพสะท้อนของอะไรที่ใหญ่กว่านั้นในสังคมของเรา
ใช่เลยครับ ประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยน่าสนใจมาก เพราะเราไม่ได้จะมารีวิวคอนเสิร์ต แต่เราจะใช้เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนกรณีศึกษาเลย เพื่อทำความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับผู้ชมในยุคนี้ จากข้อมูลที่เรามีคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในงาน หรือคอมเมนต์ต่างๆในโซเชียลมีเดีย อืม มันมีอะไรบางอย่างที่พิเศษซ่อนอยู่ เราจะมาวิเคราะห์กันว่าสูตรสำเร็จของค่ำคืนนั้นคืออะไร ทำไมมันถึงสร้างแรงกระเพื่อมได้ขนาดนี้ แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้คนกำลังโหยหาจากความบันเทิงในปัจจุบันครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพแรกที่ทุกคนเห็นตรงกันเลย คือภาพของมวลชนมหาศาล คำบอกเล่าจากหลาย ๆ คนก็ตรงกันว่า สุโขทัยแตก คือมันไม่ใช่แค่แน่นหน้าเวทีนะคะ แต่มันแน่นไปทุกพื้นที่จริง ๆ ตั้งแต่เด็กตัวเล็ก ๆ ที่พ่อแม่อุ้มเข้ามาดูไปจนถึงรุ่นคุณปู่คุณย่าที่ปูเสื่อนั่งกันอยู่ไกล ๆ บรรยากาศแบบนี้มันไม่ได้เห็นกันบ่อย ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ และจุดนี้ต้องวิเคราะห์ให้ลึกกว่าแค่ความนิยมของศิลปินนะ การที่งานงานหนึ่งสามารถดึงคนออกมาได้หลากหลายช่วงวัยขนาดนี้ มันบ่งชี้ว่างานได้ข้ามสถานะจากคอนเสิร์ตไปเป็นกิจกรรมของชุมชน
กิจกรรมของชุมชน
ใช่ครับ หรือ Community Event อย่างเต็มรูปแบบแล้ว คือในเมืองใหญ่เราอาจจะชินกับคอนเสิร์ตที่มีกลุ่มเป้าหมายชัดเจน เช่นวัยรุ่นหรือคนทำงาน แต่ปรากฏการณ์ที่สุโขทัยมันต่างออกไป มันกลายเป็นพื้นที่กลางที่คนในชุมชนรู้สึกว่าเป็นงานของเรา เป็นโอกาสที่ได้มาพบปะกัน มีประสบการณ์ร่วมกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากขึ้นเรื่อยๆ ในยุคที่สังคมเราอยู่ในโลกออนไลน์กันซะเยอะ
อืม จริงด้วยค่ะ
การมารวมตัวกันแบบนี้ มันคือการยืนยันตัวตนของชุมชนอย่างหนึ่งเลยครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของศิลปินกับแฟนคลับแล้ว แต่เป็นเรื่องของเมืองทั้งเมืองเลย แล้วพอมาถึงตัวศิลปินบนเวที สิ่งที่ทุกคนพูดถึงตรงกันก็คือความเป็นธรรมชาติของต้นข้าวสุปริยา ภาพที่ออกมาไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ที่ยิ่งใหญ่เข้าถึงยาก แต่หลายคนใช้คำว่าเหมือนเด็กบ้านๆคนหนึ่งที่ออกมาพูดคุยหยอกล้อกับพี่ป้าน้าอาหน้าเวทีได้อย่างเป็นกันเองมาก มีเสน่ห์มากๆค่ะ
คำว่าความเป็นธรรมชาติ หรือ authenticity เนี่ยแหละครับ ที่เป็นเหมือนสกุลเงินที่มีค่าที่สุดในยุคนี้เลย ในโลกที่เต็มไปด้วยภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างดี การแสดงที่ถูกวางสคริปต์มาทุกขั้นตอน ผู้ชมในปัจจุบันกลับโหยหาอะไรที่มัน เอ่อ จริงมากขึ้น
ค่ะ
สิ่งที่ต้นข้าวทำบนเวทีมันมากกว่าการร้องเพลงตามคิว แต่มันคือการแสดงทักษะการแสดงสดที่เรียกว่า direct address
Direct address.
ครับ คือการสื่อสารโดยตรงกับผู้ชม ซึ่งเป็นทักษะที่ยากมากนะครับ มันคือการอ่านพลังงานของคนดูแบบเรียลไทม์แล้วก็ปรับการพูด การเว้นจังหวะ การเล่าเรื่อง ให้เข้ากับบรรยากาศตรงนั้น มันไม่ใช่การท่องสคริปต์ แต่เป็นการด้นสดที่อาศัยการเชื่อมต่อกับคนดูจริง ๆ ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้กำแพงระหว่างศิลปินกับผู้ชมมันพังทลายลง
อืม แต่ขออนุญาตลองแย้งดูนิดหนึ่งนะคะ ในมุมของคนนอก อาจจะมีคนคิดว่า ก็อาจจะเป็นแค่ภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นมาหรือเปล่า คือการสร้าง character ให้ดูติดดินเข้าถึงง่าย มันก็เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างหนึ่งที่ศิลปินหลายคนก็ใช้กัน เราจะรู้ได้ยังไงคะว่านี่คือความจริงใจ ไม่ใช่แค่การแสดงที่แนบเนียนมาก
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณากันเสมอในวงการนี้ แต่ในกรณีนี้มีข้อสังเกตหลายอย่างที่ชี้ว่ามันน่าจะมาจากตัวตนจริง ๆ มากกว่าการสร้างภาพนะครับ หนึ่ง. คือความสม่ำเสมอ ทั้งบนเวทีและนอกเวที อย่างที่เราจะคุยกันต่อไปเรื่องโพสต์หลังจบงาน มันมีความเป็นธรรมชาติแบบเดียวกันเลย
ๆ อือฮึ
สอง. คือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในการแสดงออก การใช้สายตา การยิ้ม หรือจังหวะการพูดที่มันดูไม่ผ่านการคำนวณมาอย่างดี และ สาม. ซึ่งสำคัญที่สุดคือปฏิกิริยาตอบกลับจากผู้ชมครับ
อ๋อ
ความรู้สึกจริงใจมันเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ และเมื่อผู้ชมสัมผัสได้ พวกเขาก็จะตอบสนองกลับมาในรูปแบบที่จริงใจเหมือนกัน ซึ่งมันนำเราไปสู่เรื่องต่อไปที่น่าทึ่งมาก
นั่นก็คือเรื่องของพวงมาลัยใช่ไหมคะ
ๆใช่เลยครับ ภาพที่เห็นคือพวงมาลัยเงินสดจำนวนมหาศาลที่ถูกส่งขึ้นไปบนเวที จนมีคอมเมนต์จากผู้ชมคนหนึ่งที่อ่านเจอแล้วรู้สึกว่ามันสรุปภาพได้ดีมาก เขาบอกว่าวันนี้พวงมาลัยเยอะมากๆ จนคล้องคอไม่ไหว เห็นแล้วกลัวน้องจะเจ็บต้นคอ ประโยคนี้มันบอกอะไรได้เยอะมากเลยนะ
เยอะมาก มันคือการเปลี่ยนจากการให้คุณค่าเชิงสัญลักษณ์ไปสู่ความห่วงใยในเชิงกายภาพเลยทีเดียว ในวัฒนธรรมไทย พวงมาลัยไม่ใช่แค่เงิน ไม่ใช่แค่ของขวัญ
แต่มันคือสัญลักษณ์ของการให้กำลังใจ การยอมรับและการสนับสนุน แต่เมื่อมันมีปริมาณมากจนผู้ชมรู้สึกเป็นห่วงสุขภาพของศิลปิน มันสะท้อนว่าความรู้สึกที่มีให้ มันได้ข้ามเส้นของความชื่นชมแบบแฟนคลับไปแล้ว
อืม
มันกลายเป็นความเอ็นดูแบบที่ผู้ใหญ่มีกับเด็ก หรือคนในครอบครัวมีให้กัน มันคือการแสดงออกที่บริสุทธิ์และทรงพลังมากครับ
พอพูดแบบนี้แล้วก็นึกถึงคอมเมนต์หนึ่งเลยค่ะ เห็นแล้วขำนิดๆแต่น่ารักดี คือมีคนเปรียบเทียบว่า
<laughs> เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากครับ
ใช่ไหมคะ คอมเมนต์นี้มันบอก dynamic ความสัมพันธ์ได้ชัดเจนมากจริง ๆ ว่ามันมีความเป็นห่วงเป็นใย มีความปกป้องอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ครับ แล้วมันตอกย้ำทฤษฎีความสัมพันธ์ที่เรียกว่า parasocial relationship หรือความสัมพันธ์กึ่งเสมือนจริงที่ผู้ชมมีต่อบุคคลสาธารณะ แต่ในกรณีของต้นข้าว ผมคิดว่ามันลึกไปอีกขั้น จนอาจจะเรียกว่า parasocial kinship
Parasocial kinship.
ครับ หรือความเป็นญาติเสมือนจริงได้เลย สังเกตจากคำที่ผู้ชมใช้เรียกศิลปินสิครับ หนูหรือลูก
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
คำเหล่านี้มันไม่ใช่คำที่แฟนคลับใช้เรียกไอดอลที่ชื่นชม แต่เป็นคำที่แสดงถึงความสัมพันธ์ในแนวตั้ง ที่มีความเอ็นดู ความปรารถนาดี และความรู้สึกอยากปกป้องดูแลรวมอยู่ด้วย พวกเขาไม่ได้มองต้นข้าวเป็นซูเปอร์สตาร์ที่อยู่สูงเกินเอื้อม แต่มองเหมือนลูกหลานคนหนึ่งที่พวกเขารู้สึกภูมิใจ และอยากเห็นการเติบโตของเขา
จริงด้วยค่ะ มันมีคอมเมนต์อื่นๆที่สนับสนุนเรื่องนี้เต็มไปหมดเลย อย่างเช่น วันนี้ใบหน้าหนูก็ยังนวลสว่าง รอยยิ้มก็ยังหวานเหมือนเดิม นี่มันเหมือนคำทักของญาติผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
หรือแม้กระทั่งหลังงานเลิกไปแล้ว ก็ยังมีคนมาอวยพรว่า เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะลูกคำว่าลูกคำเดียวแต่ความหมายมันลึกซึ้งกว่าคำว่าแฟนคลับมากมายนัก นี่คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้เลยจริง ๆ
แน่นอนครับ สิ่งนี้คือผลลัพธ์ของสิ่งที่เรียกว่า emotional resonance หรือการสั่นพ้องทางอารมณ์ เมื่อศิลปินมอบความจริงใจและความเป็นธรรมชาติออกมา ผู้ชมที่รับได้ก็จะสะท้อนความรู้สึกแบบเดียวกันกลับไป
อืม
มันกลายเป็นวงจรของความรู้สึกดีๆ ที่หมุนเวียนอยู่ระหว่างเวทีกับคนดูข้างล่าง และพวงมาลัยก็คือหลักฐานเชิงรูปธรรมของวงจรที่ว่านี้ มันคือการบอกว่า เราเข้าใจในสิ่งที่หนูเป็น เรายอมรับและเราพร้อมจะสนับสนุนหนูอย่างเต็มที่ ซึ่งมันสอดคล้องกับอีกคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่า น้องเกิดมาเพื่อเป็นนักร้องจริง ๆ มันเหมือนเป็นคำตัดสินจากใจของคนที่เฝ้ามอง และรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้เลยครับ
แล้วการเดินทางครั้งนี้มันยังไม่จบแค่ตอนลงจากเวทีด้วยนะคะ เพราะหลังจากโชว์จบลงไปแล้ว ต้นข้าวก็ได้โพสต์ข้อความขอบคุณลงในโซเชียลมีเดียของเธอ ซึ่งข้อความก็เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก เธอบอกว่า หนูขอขอบพระคุณเจ้าภาพ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวสุโขทัย และจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงพ่อแม่แฟนเพลงที่เดินทางมาไกล เพื่อเป็นกำลังใจให้หนู การกระทำเล็กๆ แบบนี้มันสำคัญมากใช่ไหมคะ
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ นี่คือการปิดลูปของวงจรความรู้สึกดีๆ ที่เราคุยกันมา ให้มันสมบูรณ์แบบ
อ๋อ
การแสดงบนเวทีคือการให้จากศิลปิน พวงมาลัยและเสียงเชียร์คือการให้ตอบจากผู้ชม
ค่ะ
และโพสต์นี้ก็คือการรับรู้และขอบคุณจากศิลปิน ส่งกลับไปยังผู้ชมอีกครั้ง มันเป็นการยืนยันว่าความรักและการสนับสนุนที่ผู้ชมมอบให้ไม่ได้สูญเปล่า ศิลปินรับรู้และซาบซึ้งใจจริง ๆ มันตอกย้ำภาพของความถ่อมตนและความใส่ใจที่ผู้ชมสัมผัสได้จากบนเวที ว่ามันไม่ใช่แค่การแสดง แต่มันคือตัวตนของเธอจริง ๆ การกระทำเล็กๆ แบบนี้แหละครับ ที่เปลี่ยนจากความประทับใจชั่วข้ามคืน ให้กลายเป็นความผูกพันที่ยั่งยืน
พอไล่เรียงมาทั้งหมดแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะว่าคำเขื่อนที่สุโขทัยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือส่วนผสมที่ลงตัวของหลาย ๆ ปัจจัย ทั้งการรวมตัวของชุมชนที่แข็งแกร่ง ตัวศิลปินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เน้นความจริงใจ และความผูกพันทางใจที่ส่งถึงกันอย่างชัดเจน จนไม่น่าแปลกใจเลยที่หลายคนจะมองว่านี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์เล็ก ๆ ของศิลปินคนนี้เลย
ใช่ครับ และทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจและสำคัญมากไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ นั่นก็คือ ในยุคสมัยที่อุตสาหกรรมบันเทิงมีแนวโน้มที่จะสร้างศิลปินให้สมบูรณ์แบบราวกับผลิตภัณฑ์ มีการสร้างภาพลักษณ์ที่ผ่านการคิดคำนวณมาอย่างดี เวทีการแสดงก็เน้นความยิ่งใหญ่ตระการตา แต่ปรากฏการณ์ที่สุโขทัยกลับชี้ให้เห็นถึงพลังของสิ่งที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง
อืม
นั่นคือพลังของความไม่สมบูรณ์แบบที่จริงใจ และการเชื่อมต่อถึงกันในระดับมนุษย์ต่อมนุษย์
นั่นสินะคะ มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่า จริง ๆ แล้วสิ่งที่เรามองหาจากศิลปิน หรือจากความบันเทิงคืออะไรกันแน่ ระหว่างความสมบูรณ์แบบที่ไร้ที่ติ กับความรู้สึกเชื่อมโยงที่สัมผัสได้จริง ๆ
และคำถามที่ท้าทายไปกว่านั้นก็คือ โมเดลแบบนี้มันสามารถขยายขนาดได้หรือไม่ หรือว่าพลังของมันอยู่ที่ความใกล้ชิด และความเป็นกันเองแบบนี้เท่านั้น อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อศิลปินไม่ได้มอบแค่การแสดง แต่มอบหัวใจให้กับผู้ชม และผู้ชมก็เลือกที่จะตอบรับสิ่งนั้นกลับไปด้วยหัวใจของพวกเขาเช่นกัน บางที ปรากฏการณ์ที่สุโขทัยอาจไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวของศิลปินคนหนึ่ง แต่เป็นสัญญาณเตือนเบาๆ ถึงสิ่งที่สังคมยุคใหม่กำลังโหยหา และขาดแคลนมากที่สุดก็เป็นได้ครับ
วิญญาณแม่คงลอยมา เตือนลูกให้รู้คุณค่า จะหลั่งน้ำตา เมื่อกลับสุพรรณ